สวัสดีค่ะ พบกันกับอ้อค่ะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวบุรีรัมย์นะคะ วันนี้จะพามาชมรถเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ อัปเดตล่าสุดเลยนะคะ คันนี้เลยเจ้าสีเทารถที่ทำความสะอาดง่ายมากนะคะ คันนี้ให้ทายนะคะว่าปีอะไรดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้ากันใกล้ๆ พร้อมอ้อกันเลยนะคะ อ่าคันนี้จะเป็นตัว J หรือเรียกว่า J Standard ตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์โดดเด่นมากค่ะ สีโครเมียมตัดกับสีดำเทานะคะ คันนี้หน้าดุหล่ออ่าปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ติดคอกให้ใหม่ด้วยนะ ใครมองหารถวิ่งงานคันนี้อ้อแนะนำเลยนะคะ มาดูด้านข้างกันค่ะ หน้าไฟเขาก็จะแบบเรียวโฉบเฉี่ยวมาอย่างนี้เนาะรีโวนะคะ ของ Hilux Revo ยางนะคะ ในส่วนของยางดอกยางก็ยังแน่นปึ๊กอยู่อ่านะคะ มากับโตโยต้าเลยนะคะคันนี้ และด้านข้างอ่ามาดูด้านข้างกันนะคะ ถ้าเป็นตัว J นะคะ กระจังหน้าดำหูดำมือจับดำแบบนี้นะคะ อันนี้คือมากับเกรดรุ่นเขานะคะ เดี๋ยวพาดูข้างในตัวรถกันค่ะอ่ะ ข้างในตัวรถนะคะก็จะให้สัดส่วน หกสิบ สี่สิบ เนาะ ก็จะค่อนข้างกว้างในฝั่งผู้โดยสารแบบนี้หลายคนชอบนะคะ ถ้าเป็นรถตอนเดียวที่ฝั่งนี้กว้างขวาง เพราะว่าเผื่อวางสัมภาระเผื่อมีลูกเผื่อ อวางของได้เยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็คือแนะนำนะคะ และคันนี้เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ นี่เครื่องเล่นของเขา อันนี้ก็มากับเกรดรุ่นเช่นกัน เราไม่ได้ไปฝั่งนู้นนะคะที่เห็นคล้องๆตรงนั้นเดี๋ยวอ้อไปทางนู้นดีกว่าเนาะ อ่ะเดี๋ยวอ้อนั่งฝั่งคนขับนะคะ ที่เห็นคล้องๆฝั่งนี้ก็จะเป็น ใบที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะคะ อันนี้เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยหมื่นกิโลนะคะ แบบดีเลยนะคะ ก็ถ้าหมดระยะก็จะประมาณนี้โชว์บอกแล้วนะคะ แล้วเกียร์สำหรับตัว standard นี้จะอยู่ที่ห้า speed เกียร์นะคะ ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคันนี้จวดอยู่นะคะ ได้เลย เดี๋ยวอ้อจะพาไปดู คอก นะคะ แล้วก็ช่วงล่างหน่อยว่าถ้าเป็นติดคอกคันนี้ได้อะไรบ้างเสริมแบบไหนแล้วโปรโมชั่นเดือนนี้ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวตามอ้อไปด้านหลังคนละฝั่งเลยนะคะไป จะเอ อ้อก็วนกลับมาด้านนี้ให้นะคะ โดดเด่นนะคะกับสัญลักษณ์นี่เลยนะคะ Z Edition นะคะที่เราติดให้นะคะเพื่อเพิ่มความหล่อเข้าไป คันนี้พิเศษค่ะใส่คอกคอกเนี่ยเป็นคอกที่สั่งทำใหม่นะคะให้ และลงเล่มลงเอกสารให้นะคะ ก็คือตรวจวิศวะอะไรเรียบร้อยแล้วเอารถไปวิ่งงานแบบอุ่นใจได้เลยนะคะ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณเมตรแปดสิบนะคะ เหล็กแบบดีนะคะ นี่แบบดีให้นะคะ แล้วไปดู กันชน เออคันนี้ได้กันชนด้วย กันชนนะคะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะคะ แต่ถ้าเป็นรถ คันนี้ต้องมีกันชนนะคะ ถึงจะโดดเด่นเห็นไหมคะ มันเข้ากันมากนะคะ กับสีกับกันชนของเขานะคะ แล้วก็จะมีไฟท้ายนะคะ จะเป็น ครอบไฟสีแดงสีขาวแบบนี้เด่นมากนะคะ และถ้าเรานะคะอยากขนของหรือใส่ของลงไปเนาะมันจะมีล็อกล็อกที่มากับตัวรถแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง ราวใส่เลยนะคะ แบบนี้แล้วก็ล็อกที่เราติดตั้งให้แบบง่ายแบบดีคือแบบ บางทีมันเป็นเหล็กเนาะเราดึงขึ้นดึงลงมันค่อนข้างเจ็บมือนิดนึงนะคะ แต่อันนี้คือเราทำเป็นแบบ safe นุ่มๆให้เป็นโฟมแบบนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์ไปค่อนข้างดีเลยนะ เดี๋ยว รบกวนตากล้องก้มไปด้านล่างพร้อมอ้อเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ ถ้าเป็นด้านล่างคันนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเดิมโรงงานมาเลยเดิมโตโยต้านะคะ ใครจะเอาไปเสริมไปแต่งไปซิ่ง เอาคันเดิมแบบนี้ไปถือว่าตอบโจทย์นะ นี่นะคะ สภาพเดิมคันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้กันค่ะ ดู ดูข้างๆสักนิดนึงก็ได้มาพี่แจ็คมา มาดูไหนๆก็มาแล้วนะคะ ขอดูอีกสักนิดหนึ่งนะคะเผื่อพ่อแม่พี่น้องนะคะ อยากทราบนะคะว่า เอ๊ะมันเป็นยังไงเม็ดอาร์คเม็ดอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เห็นบอนี่กลม เดิมโรงงานมาเลยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในส่วนของขอบประตูนะคะ แกะให้พ่อแม่พี่น้องดูแบบนี้เลยนะคะ แกะแล้วเดี๋ยวมาใส่ให้นะคะ ถ้าไม่ใส่ไม่ได้นะคะ ต้องใส่ให้พี่น้องนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างหลายคนถามว่ารถทำสีมาไหมเออเดี๋ยวลองเคาะให้ดูแล้วกันนะคะ นี่นะคะ เดิมบางนะคะ อันนี้คืออะไรหลายท่านไม่ทราบนะคะอันนี้เป็นถังน้ำมันนะคะเอาไว้เติมน้ำมันนะ เห็นไหมคะนี่เม็ดอาร์คนะคะ ออกมารอบนอกแบบนี้เลย ไม่ใช่ใครก็จิ้มได้นะคะ ให้มันกลมกลึงแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่เดิมโรงงานมากับโตโยต้าโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ไหนๆก็พูดมาถึงนี้แล้วนะคะ เดือน แปด อย่างเฉียบนะคะ เฉียบยังไงนะคะ จองรถเริ่มต้นเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท ถ้าเครดิตดีนะคะ ครบจบที่งบนี้เลย และที่สำคัญนะคะ ผ่อนงวดแรก งวดที่สอง หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สี่พันแปดร้อย ให้โทรมาสอบถามดีกว่า เพื่อความชัดเจนความความชัวร์บอกว่ามาจาก YouTube นี้มาจากคลิปนี้ที่น้องอ้อไลฟ์อยากได้รถแบบนี้ประมาณนี้ติดคอกนะคะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ นะคะ ขอคุยกับอ้อหน่อยว่ามีแบบไหนบ้าง ถ้าพี่อยากได้รถคันนี้จะต้องทำยังไงบ้างเอกสารอะไรนะคะ เดี๋ยวอ้อจะแนะนำให้แบบครบจบ แบบเร็วแบบเฉียบนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องแบบจุใจไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ รีบๆเลยนะ วันนี้อ้อนะคะ และตากล้องสุดสวยนะคะ พามาชมรถคันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปจบด้านหน้านะคะ ก็อย่าลืมนะโปรโมชั่นหมดเขต แค่ สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าว่าจะมีรถรุ่นไหนมาอัปเดตนะคะ กดติดตามกด Subscribe ไว้ ถ้าวันนี้อ้อพูดผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ